าม
สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวของฮาโลวีนกัน มีอะไรบ้าง มีหมวกนะครับสองแบบแบบนี้เลย ก็คือจะเป็นสีเดียวกันครับ แต่ว่าจะ ลายเดียวกันด้วยครับ แต่ว่าจะ ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้หน้ามันจะขึ้น อันนี้มันจะแบนๆนะคะ แบบนี้ครับ ไม่มีขึ้นลง อันนี้ก็จะเป็นสีดำครับจะเป็น มีสติกเกอร์เป็น โอ้ ผมลืมบอกเลย ว่าสติกเกอร์ที่เราติดเนี่ยเป็นสีพวกเนี้ย แต่สีดำไม่ได้ติดนะครับ สีดำนี่จะเป็น ผ้าครับ แต่ว่าสีดำที่ติดบนสีขาววันนี้นะ ไม่ใช่นะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับ สีอย่างนี้อันเนี้ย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  เขาเป็นสติกเกอร์แยกติดมาให้ครับ อันนี้เราก็ประกอบเป็นติดครับ อันนี้ก็เป็นสีดำนะครับ เป็นรูปนี้ครับ ต่อมานี่ครับ วันนี้อันนี้ก็เป็นสีส้มครับ แต่อันนี้ก็เราติดเองติดเองติดเอง นะครับแล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย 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 แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ผ้าคลุมอันนี้ก็ ง่ายๆครับ ก็สั่งซื้อมาครับ ใครชื่นชอบกดไลค์ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ